สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์กรองสถานการณ์นะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ฉบับวันที่เก้าเดือนตุลาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ให้ชื่อว่าเหตุผลค้านดิจิทัลวอลเล็ตหยุดสร้างความเสี่ยงให้กับประเทศชาติ เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ อาจจะเป็นเพราะนโยบายหลัก ที่พรรคเพื่อไทยใช้ในการหาเสียงมาตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แปลกครับที่เศรษฐาทวีสินรวมไปถึงแกนนำของพรรคเพื่อไทยต่างก็ออกมายืนกรานเสียงแข็งเลยนะครับ ไม่ทบทวน ไม่ยกเลิกแล้วก็ไม่ถอยการทำนโยบายดิจิทัลวอลเล็ต ถึงแม้ว่าจะมีเสียงทักท้วงมีข้อเสนอแนะให้รัฐบาลเนี่ยพับไหมหรือว่าจะชะลอโครงการ หรือว่าจะยกเลิกโครงการดังกล่าวไปเลยเพราะมองว่ามีความเสี่ยงซึ่งจะตามมาเกี่ยวกับเรื่องการใช้เงินงบประมาณของแผ่นดินเพื่อเอาไปทำนโยบายดังกล่าวที่ต้องใช้ปริมาณถึง ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทด้วยกัน เพราะถ้าหากว่าเศรษฐากับเพื่อไทยถอยเนี่ยนะครับ มันก็ถือว่าเป็นความพ่ายแพ้ในทางการเมืองคือหาเสียงเอาไว้แล้วแล้วไม่ทำหรือไม่ก็ทำไม่ได้ เหตุนี้แหละครับท่าทีของเศรษฐาจึงยืนยันว่าจะต้องเดินหน้าดิจิตอลวอลเล็ตให้ได้ไม่มีถอย ส่วนความเคลื่อนไหวของกลุ่มนักเศรษฐศาสตร์ซึ่งต้องเรียกว่าเป็นระดับแถวหน้าของเมืองไทย มีการร่วมกันลงชื่อออกแถลงการเรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยยกเลิกนโยบายนี้ซะเพราะเป็นนโยบายได้ไม่คุ้มเสียเริ่มต้นด้วยนักวิชาการจำนวน เก้าสิบเก้า รายด้วยกันนำโดยทีมที่เคยเป็นผู้บริหารธนาคารแห่งประเทศไทย ย้ำนะครับ ว่าเคยเป็นผู้บริหารธนาคารแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นแบงก์ชาตินี่แหละครับ และก็ยังมีนักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์จากสำนักต่างๆเยอะแยะไปหมดนะครับถ้าเอ่ยชื่อกันมาไล่เรียงกันมาอย่างเช่นวิรไทยสันติประภพนี่เคยเป็นผู้ว่าแบงก์ชาติมาก่อน ธาริสาวัฒนเกต อัจนาวัยความดีเคยเป็นรองผู้ว่าแบงก์ชาติมาก่อน รองศาสตราจารย์สิริรักษ์คอมันเคยเป็นคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ บัณฑิตนิถาวรเคยเป็นรองผู้ว่าแบงก์ชาติมาก่อน รองศาสตราจารย์วรากรสามโกเศษเคยเป็นคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศาสตราจารย์พลายพลคุ้มทรัพย์เคยเป็นอาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นิพนธ์พัวพงศกร นักวิชาการเกียรติคุณของ ที ดี อาร์ ไอ และเคยเป็นคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นต้น ซึ่งการเคลื่อนไหวในครั้งนี้เนี่ยได้รับความสนใจจากหลายภาคส่วนเป็นอย่างมากนะครับและหลังจากนี้ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าในเมื่อเศรษฐากับเพื่อไทยเนี่ยยืนกรานไม่มีถอย แล้วบทบาทของนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐศาสตร์การเงินการคลังซึ่งทำหน้าที่ทักท้วงไปแล้วตรวจสอบนโยบายดังกล่าวของรัฐบาลจะทำยังไงกันต่อไป รองศาสตราจารย์วรากรสามโกเศศซึ่งเคยเป็นคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เคยเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ในฐานะที่เป็นนักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์ อาจารย์วรากรเนี่ยร่วมลงชื่อเรียกร้องให้รัฐบาลยกเลิกการดำเนินนโยบายนี้ ซึ่งตอนนี้ก็มีคนร่วมลงชื่อมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อาจารย์วรากรให้สัมภาษณ์กับไทยโพสต์ถึงเหตุผลที่ไม่เห็นด้วยกับนโยบายนี้ นอกเหนือจากเหตุผลหลายข้อที่ระบุเอาไว้ในเอกสารที่เผยแพร่แล้วเนี่ยนะครับอาจารย์วรากรบอกว่าในฐานะความเป็นปัจเจกบุคคลที่เคยเป็นนักวิชาการในมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยเนี่ยเขาจะมีหน้าที่อยู่สามอย่างด้วยกัน หน้าที่อย่างที่หนึ่งคือตอบสนองในการผลิตบัณฑิตสาขาต่างๆที่สังคมต้องการ หน้าที่อย่างที่สองคือการชี้นำโดยบางสาขาหรือบางเรื่องที่สังคมอาจจะยังไม่สนใจก็ต้องพยายามชี้แนะให้เห็นว่ามันเป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็หน้าที่ประการที่สามเนี่ยคือเตือนสติครับมหาวิทยาลัยมีหน้าที่เตือนสตินะครับตอนนี้ผมกำลังทำหน้าที่ในการเตือนสติอยู่ เพราะว่าเราอยู่ในวงการของคนที่สอนหนังสือแล้วก็เรียนรู้เรื่องนี้มาเป็นระยะเวลานานแล้วนะครับ คิดว่าเราควรจะมีหน้าที่ในฐานะที่เราเนี่ยเป็นคนไทยก็ต้องช่วยกันให้คำแนะนำที่ถูกต้องอย่างสุภาพมีเหตุมีผลจึงเป็นเหตุผลที่มีการเขียนจดหมายดังกล่าวขึ้นมา หลังจากที่พวกเราได้มีการพบปะกันมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับนโยบายเรื่องนี้ทุกคนก็ตกใจนะครับแล้วก็มีการติดตามเรื่องนี้กันมาตลอดแล้วก็เห็นว่าถ้าเกิดปล่อยเอาไว้แล้วนโยบายดังกล่าวมันออกมาตามที่เขาบอกกันไว้เนี่ยมันจะเกิดความเสียหายอย่างใหญ่หลวงต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศไทยเลยนะครับ แล้วก็จะมีผลกระทบต่อคนทั้งประเทศและก็ยากที่จะเยียวยาอีกต่างหาก สาเหตุที่ผมร่วมลงชื่อไปด้วยเนี่ยเพราะผมตกใจที่นโยบายนี้ต้องใช้เงินงบประมาณเป็นจำนวนมากถึง ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทซึ่งเป็นงบประมาณก้อนใหญ่มากครับ อาจจะพอๆกับเงินที่ขาดดุลที่อยู่ในงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งอยู่ที่ประมาณเกือบๆจะ เจ็ดแสน ล้านบาท แต่ว่าในส่วนของดิจิทัลวอลเล็ตประมาณเกือบ หกแสน ล้านบาทเกือบจะใกล้เคียงกันเลยซึ่งยอดขาดดุลของงบประมาณก็มหาศาลแล้วเนี่ยนะครับแต่นโยบายนี้ทำโดยการโอนให้ประชาชนครั้งเดียวตามที่นายกบอกเอาไว้เนี่ยเคยบอกว่าอาจจะโอนภายในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นยอดเงินที่สูงมาก เพราะหนี้ของประเทศไทยขณะนี้มีอยู่ประมาณ สิบ ล้านล้านบาท การจะเพิ่มหนี้เข้าไปอีก ห้าแสน กว่าล้านบาทก็เท่ากับว่าจะเพิ่มอีกประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหนี้ต่างๆที่มีอยู่เนี่ยมันสะสมมานานหลายปีนะครับ ผ่านเหตุการณ์ต่างๆมาเยอะเช่นโควิดระบาดบ้างอะไรบ้างแต่ครั้งนี้หากทำนโยบายนี้ขึ้นมาจะทำให้หนี้มันเพิ่มขึ้นแบบปัจจุบันทันด่วน และจะทำให้ตัวเลขหนี้เนี่ยมันสูงขึ้นมากและภาระหนี้ของเราตอนนี้ปาเข้าไป หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ประชาชาติเพราะฉะนั้นการชำระหนี้ที่เราจะต้องเพิ่มมากขึ้นมันจะทำให้ต้องเพิ่มมากขึ้นโดยปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยผมไปคำนวณดอกเบี้ยต้องใช้พบว่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาทเฉพาะดอกเบี้ยอย่างเดียวนะครับสำหรับเงินจำนวนนี้ ห้าแสนหกหมื่น ล้านเนี่ย อันนี้ไม่ต้องพูดถึงเรื่องเงินต้นซึ่งไม่รู้ว่าอีกกี่สิบปีถึงจะใช้หมด และมันก็จะมีผลกระทบกับคนรุ่นใหม่ซึ่งจะต้องทำหน้าที่ในการแบกรับภาระหนี้ต่อไปนะครับ เรื่องนี้เนี่ยจึงเป็นเหตุผลหลักที่ผมไม่เห็นด้วยกับนโยบายดังกล่าว นอกจากนี้เนี่ยนะครับอาจารย์วรากรบอกว่า เมื่อมีหนี้เพิ่มมากขึ้นเนี่ย ภาครัฐก็ต้องพยายามที่จะหาเงินมาชดใช้คืน อาจจะหามาจากการเพิ่มภาษีไหมซึ่งผมไม่แปลกใจเลยนะครับถ้าหากว่าภาษีมูลค่าเพิ่มจะต้องเพิ่มจาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ จะหาทางเพิ่มให้ได้หรือว่าจะเพิ่มภาษีสรรพสามิตพวกค่าบริการพื้นฐานของรัฐวิสาหกิจทั้งหลายนะครับ รวมไปถึงเงินของท้องถิ่นด้วยภาษีทรัพย์สินไหมหากรัฐบาลจัดสรรงบประมาณให้กับท้องถิ่นไม่เพียงพอท้องถิ่นก็ต้องไปปรับภาษีเพิ่มขึ้นอย่างเช่นภาษีที่ดินซึ่งคนต้องจ่ายก็ต้องจ่ายเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นผมดูแล้วเนี่ยนะครับ ในระยะปานกลางได้มา หนึ่งหมื่น บาทอาจจะต้องจ่ายในรูปแบบต่างๆหลายรูปแบบจนมันเกินกว่าที่ได้รับมา หนึ่งหมื่น บาทแน่นอนนะครับ นอกเหนือจากผลกระทบในด้านของราคาสินค้าที่อาจจะแพงขึ้นดอกเบี้ยก็จะสูงขึ้นปัจจัยเหล่านี้แหละครับคือสิ่งที่ผมกังวลมาก คนที่ออกมาคราวนี้เนี่ยทุกคนที่ทำทั้งหมดรู้ดีครับว่าอาจจะเปลืองตัวคือถ้าเกิดอยู่เฉยๆเนี่ยมันจะไม่ง่ายกว่านะครับ แต่เราก็คิดว่าเราเนี่ยก็อายุมากแล้วนะครับหากจะไม่ทำในสิ่งที่ควรจะทำวันหลังเราอาจจะต้องมานั่งเสียใจหากเกิดเหตุการณ์กระทบต่อไปในวันข้างหน้าอย่างรุนแรง ทั้งหมดเนี่ยผมพูดด้วยความจริงใจนะครับด้วยความรู้สึกที่พวกเรามาร่วมกันทำในครั้งนี้ นักข่าวก็ถามว่าที่ผ่านมาในฝ่ายพรรคเพื่อไทยกับทีมเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทยและคนในรัฐบาลก็บอกว่าประเทศไทยยังอยู่ในเศรษฐกิจที่มีภาวะไม่ดีสักเท่าไหร่นักเพิ่งจะฟื้นจาก ไอ ซี ยู จำเป็นจะต้องอัดเงินเข้าไปในระบบเศรษฐกิจเพื่อทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยฟื้นตัวหลังจากออกจากห้อง ไอ ซี ยู แล้วแล้วก็วิ่งได้ไม่ใช่แค่ฟื้นนโยบายนี้จะเป็นพายุหมุนทางเศรษฐกิจ อาจารย์วรากรอธิบายอย่างนี้ครับบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันต้องไปดูตัวเลขครับ ไปดูตัวเลขไปดูข้อมูลทางวิชาการซึ่งตัวเลขทางเศรษฐกิจของทุกสำนักนะครับทั้งธนาคารแห่งประเทศไทยทั้งสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติและก็ภาคเอกชนเนี่ย ตัวเลขมันตรงกันหมดแล้วครับว่าเศรษฐกิจไทยเรากำลังฟื้นตัว หลังจากที่มีการอัดฉีดเข้าไปในระบบในช่วงหลายปีมานี้นะครับโดยเฉพาะในช่วงโควิดซึ่งมันต้องใช้เวลากว่าที่จะทำงานได้นะครับ และที่สำคัญเนี่ยเศรษฐกิจไม่ได้เติบโตจากการกระตุ้นนะครับเพราะการกระตุ้นมันก็คือกระตุ้นขึ้นมาแต่เศรษฐกิจจะเดินได้ด้วยตัวของระบบเศรษฐกิจเอง อย่างเช่นอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวปัจจุบันนี้ก็ดีขึ้นเยอะนะครับนำเงินเข้าประเทศได้เป็นแสนล้านบาทและก็มีทิศทางที่ดีขึ้น ส่วนภาคเศรษฐกิจอื่นๆเนี่ยก็กำลังขยับตัวอยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น จนถึงขณะนี้เนี่ยเราไม่มีความจำเป็นอะไรเลยครับที่จะต้องไปกระตุ้นด้วยการกู้ยืมเงิน ห้าแสน กว่าล้านมันเป็นความเสี่ยงครับ ผมคิดว่าเป็นความเสี่ยงค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวในการที่จะทำให้เศรษฐกิจไทยขยายตัวขึ้นเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมไม่เห็นว่าจะต้องเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ เสมอไปนี่ครับ เพราะว่าคุณภาพของการเจริญเติบโตเนี่ยมันสำคัญมากกว่าตัวเลขนะครับยิ่งปัจจุบันนี้เนี่ยความยั่งยืนในระยะยาวเป็นความเห็นตรงกันของทั้งโลกมากกว่าตัวเลขที่ต้องการให้มันเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ จะให้ขยายตัวจะได้ดูดีๆเพราะถ้าเกิดคุณภาพมันไม่ดีเนี่ยเบื้องหลังมันกระจุกตัวเฉพาะบางอุตสาหกรรมหรือเฉพาะบางคนที่ได้ประโยชน์โดยตรง มันไปไม่ทั่วถึงประชาชนครับผมคิดว่าตัวเลขเนี่ยไม่ได้มีความหมายเท่าไหร่เลย นี่แหละครับ กรองสถานการณ์บอกว่า นี่เป็นเสียงเตือนในเชิงวิชาการนะครับ เตือนในขณะที่เศรษฐากับพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ยืนกรานว่าจะต้องเดินหน้าดิจิตอลวอลเล็ตต่อไปให้ได้นะครับ